ครับตอนนี้นะฮะพี่อยู่ที่สนามบินชาร์ลเดอโกครับประเทศฝรั่งเศสครับวันนี้ฮะเรามี flight หนึ่ง flight นะครับซึ่งเป็นเย่นี่ลูกศิษย์นะฮะ น้องพอ เอ่อจะบอกว่าเรามี flight หนึ่ง flight ครับวันนี้ครับเดินทางจากชาร์ลเดอโกครับเพื่อไปสู่ สนามบินที่อิตาลีนะฮะชื่อว่านาโปลีหรือว่า Naples ครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะเพราะเราไม่เคยนั่ง ยี่ห้อ EasyJet นะฮะวันนี้ไปสายการบิน EasyJet นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าว่าลักษณะของการเช็คอินก็ดีนะฮะหรือว่าการบริการนะครับรวมถึงบนเครื่องเนี่ยนะฮะเป็นรูปแบบไหนครับ ที่เรามาอยู่วันนี้นะครับคือ Terminal สอง Bravo ฮะ สอง บี นะครับผมซึ่ง เป็น Terminal ที่ คนเยอะมากพลุกพล่านนะฮะสนามบินที่ฝรั่งเศสนะครับที่ Paris เนี่ยถือเป็นว่าถือเป็นสนามบินที่มีความวุ่นวายนะ หนึ่งในสนามบินของโลกใบนี้เลยนะฮะส่วนบริการบริการไม่ต้องพูดถึงครับคือ <laughs> เคยเคยเจอแบบโดนเหวี่ยงแตกแบบสุดยอดไปเลยนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ตั๋วเนี่ยราคาอยู่ที่ของพี่นะครับพี่ซื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือการเอา baggage นะครับหรือว่ากระเป๋าเนี่ยขึ้นได้ ยี่สิบสาม กิโลครับเป็นเช็คอินนะเช็คกระเป๋านะครับแล้วก็เอากระเป๋าถือ carry on เนี่ยได้ สิบห้า กิโลครับแล้วก็กระเป๋าเล็กอีกใบหนึ่งเหมือนใส่คอมพิวเตอร์ไว้นะครับผม แล้วก็มี speed เขาเรียกว่าเหมือน speed ขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเลนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราซื้อไว้เนี่ยจริงๆราคาการซื้ออันเนี้ยโอ้โหแพงมากครับตอนนั้นจำได้ว่าประมาณร้อยร้อยดอลลาร์เอ้ยร้อยยูโรเลยทีเดียวนะครับประมาณ สามพัน กว่าบาทเพราะฉะนั้นด้วยค่าตัวของเครื่องเองแล้วก็ option ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็แพงพอสมควรแต่ว่า no choice ครับเพราะว่าเป็นการบินตรงครับจากสนามบินชาร์ลเดอโกไปที่เมือง Naples ครับทำให้เราไม่ได้เหนื่อยเนาะในการเปลี่ยนเครื่องนะครับรวมถึง <coughs> flight time มันน้อยฮะสองชั่วโมงกว่าๆไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นออลองมาดูกันครับว่าประสบการณ์การบินนะครับ บินระหว่างประเทศในประเทศเชงเก้นในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วิวนะครับหลังจากการที่เราได้เช็คอินนะครับก็ เอ่อโชคดีมากที่ซื้อทุกอย่างที่เป็นที่เขาให้เนาะหมายความว่าเอ่อทั้งกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับ ทั้งตัวกระเป๋าเอ่อ carry on นะครับแล้วก็คือกระเป๋าถือเนาะก็คือไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็เราซื้อ speed boarding ซึ่งเราว่าสำคัญมาก speed speed boarding เนี่ยมันจะช่วยมุมมอง สอง อันนะครับ อันแรกก็คือเอ่อ boarding เอ่อในการในการขึ้นเครื่องเนาะแล้วอีกอันหนึงก็คือตอนที่เราตอนที่เราเช็คของเนาะตรงเคาน์เตอร์นะครับก็ช่วยได้เยอะมากครับดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลยครับ รวมถึงการบริการสำหรับสำหรับพี่นะที่ว่าบริการดี เพราะว่าเขาเขา ตั้งใจทำงานมากนะเป็นแต่ว่าเป็นแบบเหมือนพนักงานใหม่หน่อยนะครับ ก็ช้าหน่อยแต่ว่าบริการดีมากครับดังนั้นเนี่ย firstly เนี่ยตอนแรกเนี่ยเรามองว่าเราประทับใจสายการบินนี้มากครับมี special guest หนึ่งคนนะครับ นี่ขาประจำครับเฮ้เด อ่ะกวีแนะนำสิแนะนำซิมีอะไรบ้างที่นี่
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ gate ดี ห้าสิบหก นะครับ แล้วเรากำลังจะขึ้นเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ neo ครับ
โอเค gate เรา gate อะไรครับ ไปดูสิ
gate
ข้อข้อดีของของ speed boarding คืออะไรเอ
คือเราได้ขึ้นเครื่องก่อนใคร
อ เราขึ้นในเครื่องก่อนใคร โอเค นี่ดูนะครับ อันนี้คือ gate ดี ห้าสิบหก นะครับ เนี่ยทุกคนก็จะรอแล้วเนาะ ทุกคนเขาก็จะรอกันแล้วว่า ฉันจ่ายตังค์มากกว่าใช่ไหม เราก็เลยได้ได้ speed boarding นะครับ เอามาดูบรรยากาศกันสิ อันนี้สนามบินอะไรครับกวี
สนามบิน Paris Charles
โอเคครับ เอาไปดูซิปื๊ด อันนี้คือเนี่ยเขาจะบอกว่า on time นะครับ แต่ว่าจริงๆ มันเหมือนมันเหมือน delay อ๋อ delay นี่ไง delay นิดนึงเนาะ นี่ไงเขาบอกว่า retard delay นะครับ แต่ว่า delay ในการในการอ่า boarding เนาะ แต่ว่า expect on time สรุป delay หรือ on time ว่างง ดูดิ
Delay boarding แต่ไป ถึง on time
delay boarding โอเค great นี่นะครับ ห้าสิบหก ครับ เดี๋ยวให้กวีพาขึ้นเครื่องนะครับ โอเคไหมเย่
ครับ
เอาเลยยังไงยังไง เราทำอะไรต่อครับ ต่อไปครับ ไป
ขึ้นเครื่อง
เราขึ้นเครื่องนะครับ เป็น speed boarding ไฮโซจัดนะครับ ไปครับ let's go กวีนำเลยครับ ไปเดินนำเลย โอเค เครื่องอะไรยี่ห้ออะไรวันนี้ที่เราไปอ่ะ
เครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ neo ครับ
ยี่ห้ออะไรครับ เวียดเจ็ต
ยี่ห้อ EasyJet
ใช่ไหม EasyJet นะครับ EasyJet นี่เป็นเป็นเอ่อบริษัทของอะไร
ของออสเตรีย
จริงเหรอ ออสเตรีย Austrian Airline เหรอ
ว่าของของไปของ
เป็น budget airline ของออสเตรีย
ประเทศ
โอเค อ่ะดู เครื่องของเรานะ อะไรสั่น นี่เขาลังเขาลังทำอะไร
ออฟโรด
โหลด offload กระเป๋าอยู่นะครับ จากที่เราเห็นปุ๊บเราเห็นลำหนึ่งกวีใช่ป่ะ อันนี้นอกเรื่องละ คือ Airbus สองสองศูนย์ ตัวใหม่ ถูกไหมครับ มันดียังไงครับ
มันดีตรงที่ว่าใช้ใช้รันเวย์น้อยแต่ carry ผู้โดยสารไปได้เยอะ
คือได้แพ็คค่อนข้างเท่าเดิมแต่ว่าแต่ว่าใช้รันเวย์ในการ take off อะน้อย ปกติเราใช้มาสักสองกิโลนะคุณวีเนาะกิโลกว่าเนาะกว่า take off ได้เนาะ
เกือบสองกิโล
เกือบสองกิโล อันนี้ก็อาจจะเหลือแบบสองเมตรสองเมตร
กิโลครึ่ง
<laughs> กิโลครึ่งนะครับผม โอเค อ่ะเราเข้าเครื่องกันแล้วนะครับ Bonjour. โอเค ไป let's go เดินนำเลย เย็นเยือก เย็นเยือก สนามบินชาร์ลเดอโกลนะฮะ แน่นอนมีแต่ Air France นะครับ Air France Air France สายการบินฝรั่งเศสที่เป็น budget airline มีไหม
มี
มีปะชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเอ่อ
ไม่มีปะกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
แต่ ทรานสเบเนีย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย อันนี้คือสายการบินเป็นของฝรั่งเศสเลย
ใช่ Budget airline
โอเค Air France อันนี้เตรียม take off เนาะ เตรียม take off ปะครับ ใช่ปะใช่ เดินทางปลอดภัยนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้มีโอกาสนั่ง นี่เลยครับ โอ้โห สุดยอดมากกวี เกิดอะไรขึ้นครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
กัปตันให้เข้าไปในห้อง
โหยสุดยอดเลยกัปตันได้เข้าไปในห้องด้วยครับ ดีใจอ่ะกูยังดีใจเลยอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นกว่าเด็กอีกฮะ บรรยากาศนะครับ อันนี้ seat เรานะครับ จะเป็นอ่าเก้านะครับ โอ้ยเก้าสี่กวีเป็นสิบนะครับสิบอัลฟาครับ โอเค